แต่
ที่ของมันเป็นเกย์ไม่ใช่
เออเนี่ยอาคลิปเซนนี้เอ๊ะเสร็จอันนี้โอ้ตัวเหี้ยนี่เนี่ย
ฮะ
เออเหี้ย
อ่านคลิปเสร็จแล้วแล้วมึงส่งมาให้กู
ฮ่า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 ข้าขำมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า
มึงจะอัดมึงจะถ่ายเกมนี่เหรอ
ใช่แล้วตอนนี้ถ่ายแล้วด้วยถ่ายแล้วตอนนี้ฮ่าฮ่าขำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปอ่ะมันถ่ายเล่นๆอย่างเงี้ย ถ่ายเล่นทดสอบทดสอบทดสอบไอ้เครื่องมันนะ
อืมทดสอบไปเฉย
ถ่ายทดสอบเครื่อง
ไม่รู้ทำอะไร
วันแรกวันแรก
เออ
ทำไมมาเป็นอย่างเงี้ยวะเนี่ย
ส่วนการส่งไฟล์ก็
นี่ไงแป๊กแปงกลับมาแล้ว
ฮะ
นี่ไงแป๊กแปงกลับมาแล้วเฮีย
เมียเขาจะ
แปลงร่าง
เฮ้ย
โอเคถ่ายพรุ่งนี้ตอนกลับ
ว่า
เฮ้ย
เช้า
แต่ไงกูแบบ
ไม่
เดี๋ยวมี
ว่า
เฮ้ยไอตัวประกอบอย่าขวาง
อากูหวังว่าตอนนั้นตอนที่ตอนเช้ามาตอน
ตัวมีมันมี
ดูดูกู
กำลังรับไฟจะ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 ว่าครบไหม
มีหมูเด้ง กูมี
รอบแรกกูกลับ
โอ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเนี่ยปัญญาอ่อน
กูมีหมูเด้ง
อ้า
ครับเด็ก
แต่ขับบางคนแต่กูว่าจะ
กูมีหมูเด้งราคา สอง
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
กัมเม
มันเหมือนไอ้ดราก้อนบอลตัวเดียวเอาเอา
กูมีหมูเด้งราคาสองสองร้อยบาท
ปัง
ครับสองบาท
เอ้ย
เฮ้ยกูเสกดาบได้
ส้นตีน
อ๋ออ๋อ
ที่คอ
ว่า
กัมเมกัมเมกัมเม
ตึ๊ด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 อ้าว
หาหมูเด้ง
เย้
หมูเด้งราคาสองร้อยบาท
ครับ
What หมูเด้งเลยเหรอ
หมู หมูเด้ง
ฮะ
เออ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือคืออะไร
อืมอืม
อ๋อกูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยของกูแน่น
คืออะไร
ตอแหล
ทะเลเจ
พุทธเหรอ
ข้ายิง
สวิตปังปังที่
ปังปังนี่อะไรมึง
ว้าย
เออคือสกิปปี้ล่ะวิ่ง
โอ้ยได้เวลาปล้นบู
นี่จะเป็นคลิปหลักฐานว่านี่คือมึงปัญญาอ่อนมาก
ใช่แล้ว
เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงเจอกูไอ้เหี้ย
มีหลักฐานเลยว่ามึงปัญญาอ่อนแค่ไหนน้อง
ไอ้เหี้ย
ไปส่งไฟล์แล้วแล้วบอกให้
เจ้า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 
ไอ้เหี้ย
ไม่
อืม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 ต่อยไม่โดนเลยฮะต่อยไม่โดนมาฮะ
ไอ้น้อง
โอตากู
ผมต่อยไม่โดนเลยฮะ
โน
ปล่อยกูไม่เข้าหรอกของมันแน่
โอเคน้อง
เช้า what the fuck
ใครวะ
ต้องรีบอ่านแล้วชายเด็กขนาดนี้
ใครวะ ใครวะ
ใครว่า
อะไร
ใครว่าให้โซลาร์ใครว่าเออ
ใครวะ ใครวะ
เบาเบาเบาไม่ไป
กูว่าแล้วกูรู้แล้ว
แปลงร่างจับ
ว่า
ไอ้อา
หับตัวเอง
ใครว่ายังไม่
เฮ้ยตากูเรืองแสงด้วย
แม่งมีสองคู่นะ แม่งมีแม่งมีสองคู่เลย
ไปกอบแล้วมา
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อใช่ไงหมายถึงพวกมึง
What the hell
เออ
ว้าว
ฮะ
มันแหกป่าอะไรกูอยากรู้อ่ะ
แล้วไป
กำ เออ
ลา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 ลู
ว้า
แ
วไม่ได้แล้วเสียงเกมดังมากโอ้โห
มา
ดูยา
ไอ้ไอ้ด้านมันบวมไอ้ยาว
อาโนเว เวลา
ห
ไม่
อะไร
ไม่
โอ้
ลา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 
บวม
ลาลาลาลูกา
ทำไม
อ้าว
เฮ้ยเสือด้วยคนดิน้องเสือด้วย
ผมบวม
เล่นตะโก ไม่ขอเป็นตะโกไม่มีกูยังอยู่เล่นคนเดียว
เสือด้วยเสือด้วยเสือด้วยขอเสืออ่าเชี่ยกดท่าตาม
เรียกกู กูอยากกูอยาก
ตัวก็มึง
อยากเล่นกูมีเรื่องก
I got time to the
ู เปล่า
กู
way
ยังมีไม่มีเจอ
เมียนหัว What เป็นบ้าอะไรมึงเป็นบ้าอะไร
กาเฟ่นะ
I took a
อ่า
what the one
อ่า
วะ
กาแฟ
ลาลาลูลาลู
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึง
ลา
เย
เป็นเหี้ยอะไร
มึงจอบพวกกูเจ
ลู
กูเวนหัวเลย
ไปบางเลยนะพัก
อืมอืม
เปล่าเล่น
ป้องป้า
บ่อย
ลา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 ลู
เฮ้ยกดผิดกดตัด กด เซเคียวเกี่ยวข้าววะ
เข้ามาให้หมดเลยไอ้เหี้ยไอ้สองตัว
หนำหน้ามึงอ่ะ
สองตัวนั้นมันเข้ามาให้หมดเลย
อ่าโอเค
ไม่เกี่ยวเขาใด
โอ้
แล้วก็ถ่ายเชฟ
ลาลา
เนี่ย เนี่ย
เล่นอะไรกัน
ลา
เล่นอะไรกันกับผู้ชาย
มาไม่เลย
เล่น
เข้ามาแล้ว
ล่ะ
ออมเลย
นะเห็นว่าตัวใหม่เข้ามาแล้วเอาอย่าให้กูเล่นจิชิบหายก็แล้วกันนะเห็นว่าอะไรเข้ามาแต่เขา
เออนั่นแหละ เออไม่แหกปากกูรู้ว่าแม่งเป็นบ้า
ไอ้เหี้ยตอนผมไม่อัปเดตอัปเดตมาเหี้ยอัปเดตอัปเดตแล้วไม่แข่งปากตกใจ
วะ
แหกปากที่อะไรนักหนา
ค่อย
เออวันนี้ตัวใหม่
แต่อัง
กูตก
อย่า
กูตกใจเหี้ย
เป็นที่อะไรอยู่กูเป็นบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เป็นเลยแต่
กูเล่นโคตรเล่นคนเดียวอ่ะ
ท่ามันเหมือนแบบเออเหมือนมึงจับหำอยู่
วะ
อย่า
ตำนานเล่าว่ามีคุณยายผู้
ตายแล้วมึง
เจ้าเคยวิ่ง
เด็ดเด็ด
ตาย
เซ็กซี่เอาเป็นผู้หญิงเหรอ
มาเป็นผู้ชาย
ไม่ผู้ชาย
เอาผู้ชายเสียงมันเป็นไอ้นี่วะ
ผู้ชายพระเอก
ก็เสียเสียงกูไม่ขาดอะเสียงขาดอะเหี้ย
ไม่มันเป็น
โทรศัพท์นวด
เสียง
เอาขี้หมาแล้ว
เล็ก
อ่าก็เรียกเปล่า ไม่นะ
ตายมึงตาย
เพื่ออะไรเพิ่งหาเห็นแบบ
เวลาแม่งบวมไม่ใช่กูเลย
ไม่ไม่ได้บวม
เมื่อเมื่อกี้ไม่มีใครเลือกใช่ไหมโอเค
หาจับหำ
มันไม่ได้บวมหน่อย
มึง ตาย
เชื่อเลย
ไม่
อย่าไม่ได้ไม่ได้บวม
จะบวมไงวะไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยทรงโซไอ้เหี้ยรูปทรงแบบนั้นมันบวมไงก่อนวะ
หาไปหาไปหา
ไปเพื่อน
ไปเหรอไปเหรอ
มันมัน มันบวมได้ไอ้เหี้ยไอ้
โคตรเดียวตอนนั้นกูมีสัญญามาข้อกู
ไอ้ ไอ้ไอ้
เอ้ยกดผิดกดผิด
ไอ้ เออได้ระบบเรียบร้อยแล้ว
อะไร
เออเสีย เวด้าบวมไหมไม่ใช่
มูจิ ตัว อายุคามันโนทักซิโร่
ไม่
เอ้ย
หาไปหาไปหา
มาแน่
ตายต้องพวกมึง
เออ เต็มเลยเฮ้ย
ท่าสุดตีนนี่
โคตรเยอะ เยอะใช่ย่อยใช่เรา
ว้า ส้นตีนหมา
เอา
มีพายุในฟ้าป่
มึงมาได้ยังไงอ่ะ
โอ้ย
า
ตัวละครเยอะใช่ย่อยอะไร
ว้า
จะจะปีดมา
ไอเด็กเปรต
มันมีตัวอะไรมั่งเนี่ย
โอ้ย
ถ้าลงบาจะพูด
ไอ้พวกเหี้ย
จะได้อีกแล้ว
อ่า
คุณแม่จะปีดวิ่งเลยเกิน
เอาเอาวัด
แล้ว แล้วตัวใหม่มันคืออะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรอะ อะไรอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหม่มันคืออะไรวะ
เชี่ย
ตัวใหม่อ่ะมันไอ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 อาร์รู้เชื่อมั้ย
ไรเดอร์ครับ
กูไม่ได้รู้
ครับ
กาบูกาบู
ครับมันแถวไหนวะ
เกี่ยว เกี่ยวกับขนมมันอยู่ใกล้ๆข้างบนเกือบสุดแล้ว
เฮ้ยเด็กแว้นเหรอน้องเด็กแว้นเหรอ
พวกมึงอ่ะแค่สามตัวน่ะสามตัวน่ะพวกมึงสามตัวน่ะ มาลุมเลยแปลงร่าง
อ่าสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าได้ได้ครับ ไอมันจะไอกาบูมันจะอยู่ไอตัวตัว
มึงเอากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
G อ่ะ G A B B อ่ะได้ได้ครับ
เอากูตาย เอ้ากูจมดิน
ที
โอ้
ไอ้
เชี่ยพลังวันฟอร์อ
จะกระเตือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้ามาเลยเนี่ย
นี่ไงเจอได้น้อง
ยา
มึงเป็นเหี้ยอะไรกูอ่าติดอะไร
ยา
เฮ้ย
ยา
โอ้ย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 
ชื่อ ชื่อชื่อ ครับ
กูไม่ตายฮ่าฮ่ากูไม่ตาย
ใช่ใช่
ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า แป๊บนึง
คุณไปเอง
ไม่ตาย
ตีนองค์จักรพรรดิอืม
ไป
ว้า มันเป็นเหี้ยอะไรของแม่วะ
เวียวเฮียไม่ใช่ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยสัตว์กู
ว้าว
ตัวไปมาไม่สติหลุดแล้วอะ
โอ้กดขาบุกแค่ขาไอ้กับไอ้กาบุเองเฮีย
ว้าวว้าว
นี่แปลงนี่สัตว์
โอ้เพื่อน
มัดเลยจะเควี
ไรเดอร์
มาไรเดอร์
กูไม่เล่นกูเล่นแป๊บเดียวก็จะไอ้นั่นต่อ
เอ้ย
อืม
เออ
ไอ้อังมันเบี้ยวอะอะไรของมึงวะ
เดียวไอ้เฮียของ
มันเป็นเหี้ยอะไร
เวลาอะไรเนี่ย
มึงไอ้สัตว์ไม่ได้
โอ้เพื่อน
ฉันมาแล้วเอาไว้มี รังแกเด็กใหม่รังแกเด็กใหม่
เพื่อนอยู่ตายมาทำปาร์ตี้
รังแกกระต่ายอยากกินอยากกินกระต่าย
เดี๋ยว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 
เพื่อนไหน
เดี๋ยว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 
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
กด E การแปลงร่างนะ E ตัว E
ใจรอรอ รอแป๊บนึง
เฮ้ย
ไง
ชี้
ไอ้เนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยเซเบอร์
มึงเบียอะไรมึงเบียอะไรน้อง
โอเซเบอร์โอ
อ้าวเฮ้ยกูเก๊กท่าอยู่นี่หว่าไม่ได้ไม่ได้โอเค
เข้ามาให้หมดเลยว้า
โอ้ท่าหาพ่อ
นี่มันเวลาอะไร
บนปัญญาอ่อนนะ
โอ้เพื่อน
เบียร์สุดขีดอะไอเนี่ย
เมื่อนั้นที่นายมาทำปาร์ตี้
เปิดแปลงร่างไอ้เหี้ย
โอ้ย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 อะไรวะ
แปลงร่าง
อ๋อ
เนี่ยกูโอ้ what the fuck
โอ้มอไซค์โอ้โอ้โอ้ติด
โอ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ติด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 
นะ
ติดติด
เฮ้ยกูไม่อยากเป็นเฮ้ยกูตีนไปกัน
เจ้า
ชี้ อืม
ไอ้น้องทำอะไร
ยุยอยู่อยู่ไหนนี่
เฮ้ย
ทำอะไรครับพี่น้อง
มึงเป็นบ้าอะไรวะมึง
หัวกู
กูตาย
โอ้ย อ๋อโทษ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 ไอ้เชี่ยตัวนี้ไอ้อาร์ไงกูแม่งเล่นตัวเดียวกัน
ตัวไหนมันแปลงร่างไวไว้เสียเวลาใช่ไหมทุกตัว
โซลาสปีที่มันเคยอยู่
อ่าถ้าแปลงร่างมันต้องคุกะคุกะตัวแดงอ่ะแดง
แดงๆตัวไหนวะ กินไหม
ไอ้
女の人
คูกาแล้วแล้วก็ไอ้วีหนึ่งวีสองอ่ะ
ไอ้สัตว์เอาดีเว้ยไม่เหมือนเดิมยัง
เฮ้ยจับได้ เนาะเนี่ยตัวเนี้ย
กูออกดีมันยังกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ย กูก็ไม่อยากเล่นเป็นการเนี่ยมองไอ้เช่นแม่งบ้าคนเดียวอะ
มึงพูดไปนะครับ
ถ้าแต่หนึ่งทัวร์ไปทัวร์แบบเข้ามาแต่ตอนที่แบบกูไม่ได้ชอบอะไรมากจากรูปร่างดีไซน์ที่กูไม่ค่อย
โรสเมรดอ
หนึ่งสองสาม
ชอบไปแบบแล้วการแปลงร่างก็
โอ้
แต่กูชอบนะเพลงมันนะแล้วก็เสียงคิวมันดี
ไวโดคิง
สำหรับกูสำหรับสำหรับกูการการแปลงร่างแบบคนแม่ไงกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เฮียมัน
โอ้ยอ่ะ
เหมือนบิว เข้ามาดิ
มันก็ออกเกม
อืม
อีโอเค
ปัญญาอ่อนออกเกม
ก็
ดิ
เฮ้ย
โอเคไปไปไป
โหลดครับ
อืม
ประเทศไทย
ไอ้ไอ้ กูกูเอ่ออ่ะ
โอ้เลขโคตรยาวเลยน้องจำไม่ได้เดี๋ยวนะ
กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลย โอเคไม่ได้นะขอปิดไมค์ไม่กลัว โทษทีนะกูต้องปิดจริงว่ะ โอเคปิดละ หาฟู
มีอะไรเรียกเออ
เชียเออ ไอเอ็นอยู่ไหนอะ
ที่อยู่สอง ห้า
เอ็นเอ็น เอ็น
ที่อยู่เกิด
เอ็นเสียงมึงโคตรดังเลย
เจ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้า
ว่ากูเปิดไมค์เอ็นไม่กลัวดีแล้ว
ทำไมมันโหลดนานจังวะ นครปฐม
โอ้ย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 
มันต้องใช้เวลาหน่อยอะถ้าจะโหลด
สามสิบเอ็ดตุลา
เออใช่ ไอ้ไอ้มันสอบไปเลย
เราทำตัวให้ว่าไม่ไม่ใช่
เล่นเกมไปด้วย What the hell
วันออก
เสียง กลับมาเลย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 
สามสิบเอ็ดตุลาเหรอ
เอาบัตรคาร์บอ้าย
The fuck
เนกาเนกาเนกา
เดี๋ยวนะ บัตรใกล้หมดอายุแล้วนี่หว่าโอ้ย
เนกา เนกา เนกาเนกาเนกา ไอ้ดำ
เอ็น
ไอ้
เอ็น
ว่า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 
เอ็นไอเอ็นไอเอ็น
ว่ามาว่ามา
เอ็นเอ็นเอ็น
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
อู้
เอ็น
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าชื่อเสียงอะไรอันนี้ในใครวะกูลืมละ
ว่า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 
นี่กูเพิ่งรู้
อ่า
อืม
อ่า
นี่กูเพิ่งรู้
อ่า
นั่นเนี่ยว่าบัตรประชาชนกูมันใกล้หมดอายุแล้ว
เด็กกูไม่ต้องเดินพูดเอง
เอาได้หมดอายุแล้วเหรอ
ใช่เอิมก็
อ๋อหมดอายุแล้วมันก็สมัครไม่ได้แล้ว
มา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 อย่างเอิมมามาไม่มาเออ
อ่า
ใกล้ๆเหรอ
มามาไม่วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ด
อ่า
อ๋อแค่ใกล้
สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
ใกล้หมดอายุแล้ว
เออไงมันใกล้ละ
เอ๊ะ
แล้วมันยังสมัครได้ไหม
เอ้ยเอ็น
What the
เอ็น
อ่ะปะ
hell
เอ็น
มามามา
เอ็น
มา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 
เหมือนกูจะได้แล้วนะ
อ่า
เพราะว่า
เออ
เอิมเพราะว่าไอ้ตรงที่เอิมไอ้เอิมไอ้ตรงที่มันสมัครอ่ะ กูเอิมกูไม่สามารถกดสมัครได้เอิม ได้
มันน่าจะได้แล้วแหละแต่ลอง กดไปดูไอ้อันในตรงนั้นดูไอ้ตรงอะไรวะไอ้ไ
เอ๊ะ
ครับ
อ้ตรงที่กูบอกอะไอ้อันที่สาม
ไม่กรอบมา
นะ
ไม่ขอบเลย
เดี๋ยวเอิมเดี๋ยวลองเข้าจุดพักใจก่อนเนี่ยจุดพักใจอาจ
ดูกูดิ ไอ้ นี่ทำ
อาจจะทดสอบ
โบลัส
อะไรอะไรอะไร
เคสได้
โบลัสไอ้พี่นี่ขอบไปไหน
เฮ้ยกูอยากกลับไปดูเอ็นว่ะ
จุดพักคอวัดฟัก
เป็นยังไง
ไม่ขอบเหรอ
เออเดี๋ยวขอบเดี๋ยวขอบขับรถถังกันไหม
อ่า
ไอเต้แม่งทั้งชื่อจุดจุดพักคอ
จะจะจะขับรถถัง
ปล่อย
กูนึกว่าตก
ปล่อยคอยคอย
ไม่ขอบละ
ปล่อยกูจะมีคนนั้น
แสดงว่า เฮีย ฮ่า
ดูดิน้องโดด
จุดพักใจเป็นสกิบิดี้ให้ให้เฉย
เฮ้ย ฉลาดว่ะ ฮาฟู
ไม่ขอบเลยไปไหน
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ไอ้ดอมเอ้ยเวลาจะหมดแล้ว ฮาฟู
โอ้
เย้ ฮัลโหล
เน็ตเน็ตไม่ค่อยเยอะ
เฮ้ยได้ไงเอ็น
ไม่ขอบ
เฮ้ยกูอยากฟังเสียงไหมครับ
ไม่ขอบ
เอ็นได้ยินเห็นไหม
ไม่ขอบ
อ่ามึงลองตะโกนดิ
ไม่ขอบ ไอ้สัตว์ตายยังไง
ตะโกนแล้วเดิน
เนี่ย
มันได้มาอย่างวะ
ไม่ขอบ
เจอ โอเคป่ะ
ไม่ขอบ
อ่า
ไม่ขอบ
What the เหี้ยแล้ว
ไม่ขอบ
อ่า
เอ็นที่
ไม่ขอบไม่ขอบ ไม่ขอบ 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 โอ้ยเฮียตาย
ไอ้เหี้ยไอ้คนนี้ไม่งเอาเสียงกรี๊ดแบบกรี๊ด
โอเคมาละ
แนะนำให้ปิดไมค์ไว้แนะนำให้ปิดไมค์
เออใช่ใช่
ปิดไมค์
เออดูดูดูคนนั้นอะ เอาเป็นมาเป็น
อะไรวะ
ไม่ โอเคเป็นไม้เหี้ยเกียนเกียน
ปิดไมค์กรีดกรีดไอ้เหี้ยก็กรีด
อ่าเออใช่เป็นกรี๊ดไอ้เหี้ย เออเอาเหี้ยตกแล้ว
อาวีมาเล่นเล่นอะไรกับ
นี่เอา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 
อะไร
เนกา
เล่นเล่นอะไรนี่
อะไรอ่ะ
เหี้ย
อ่า
กำลังเอ่ม
ไอสัตว์
กำลังเช็คอยู่ว่าได้มายัง
พ่อมึงตาย พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เช็คในจุด
ไงบ้างไม่
เช็คในจุดพักใจอ่ะ เช็คในจุดพักใจ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
เรารอแป๊บนึง
ไม่นะน้องแตงโม
เข้าจุดจุด
ล้านมึงจะอยู่ให้ถึงสิบล้านคนเลยเหรอ
ใช่จะหมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเดินแต่เลย
ปามาดิไอ้ไอ้ขอขอจบแบบจบ
รอก่อน
เอ็นเอ็นลองตบดิเอ็นเอ็นตบดิตบแล้วตะโกนอ่ะ
ไม่
ลองดิลองดิเฮ้ยจะจบกูจะหมดเวลาแล้วกูขอกูขอกูขอ
แล้วครับล่ะ
โอ้ยเอ็น
ไป
อ่า
มึงมาเล่นแบบนี้
กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ยเวลาจะหมดแล้ว